ซิปแตกแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เราสามารถแก้ไขได้เองง่ายๆครับ โดยซิปที่เราใช้ไปนานๆนะครับ อาจจะเกิดการสึกได้แล้วก็ซิปอาจจะอ้าออกนะครับ เรามีวิธีแก้ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ โดยเมื่อเราใช้ไปนานๆจะอ้าออกลักษณะนี้นะครับ ให้เราใช้คีมบีบ ส่วนนี้นะครับ บีบเข้ามาแบบนี้นะครับ เราอาจจะใช้อะไรรองบริเวณหนังก็ได้นะครับ เผื่อ กระเป๋าเราอาจจะเป็นรอยได้ เมื่อบีบแล้วเราก็ไปทดสอบ โดยการรูดซิปมันดูครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ลักษณะนี้อาจจะเกิดจาก ซิปสึกนะครับ เราต้องแก้ไขได้อีกวิธีหนึ่ง โดยบริเวณนี้นะครับ ช่องตรงกลางนะครับ เมื่อเกิดการใช้งานไปนะครับ จะเกิดการสึก ให้เราบีบบริเวณนี้เข้าไปครับ บีบเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ บีบตรงตำแหน่งนี้นะครับ ไปลองทดสอบกันดูเลยครับ ก็โอเคนะครับ สามารถรูดได้ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไม่ต้องทิ้งครับ ลองนำมาทำกันดูครับ